โอ้ย
มันได้เอ็ดนะหัง
อยากช่วยเวียกเอื้อยบ่ อ้าว
เออ
อ้าว ไอ้กินตับเด็กน้อยว่าซั่นเลยหิวข้าวแล้วจักเที่ยงเลย บ่
ไม่ได้กินอีก
น้องออมสิน
ว่าเราหิวข่าวแล้วกินตาแล้วเนาะ เฮ้ยเนาะ
เนาะ
ไหวดิข่อยยังใส่ปูเมื่อยนี่
อืมตอนนี้เพิ่นก็สิเมื่อเลยเนาะทั้งแม่สาวพล เพิ่นก็มาขึ้นเฮือนใหม่ลูกสาวเพิ่นเนาะ ก็ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนะพ่อๆกับสว่างอยู่เฮือนสาวพลอีกคือเก่าเนาะ โอ้ยลูกสาวแตวนั่นก็จักแม่นบ่อยู่เนาะพุ่นให้นะแม่อีกเลยแม่เล่นในพุ่น เพิ่นมีของฝากให้พี่น้องบ่เล่นเมื่อของฝากบ่
มันเท่านอนนี่วะ
นี่ดาว จะมีนู่น บ่แม่นคนละคนวันไปเล่นแล้วบ่ดาว
เรามาทางนี้ก่อนบาดนี้ นี่คือที่แม่เพิ่นเอามาห้อง ตีนแล้วก็พุดน้ำขี้มิ้นเนาะ <laughs> เพิ่นมาน้ำหลังพูนะ สะพลก็อยู่เทิงเฮือนเพิ่นเนาะ ก็จนสิเที่ยงเลย สิบเอ็ดโมงครึ่งเพิ่นก็มีเวียกมีงานไปทางอื่นเนาะเพิ่นก็มาอัน มาซอยทีหลัง ตามหลังเนาะ บ่นอนเพิ่นว่าเถอะ หลังคาสูงเตยเว้ยคักปานหยังเพิ่นว่า นอนห้องเลขก่อนเนาะนอนห้องเลขประมาณสามคืน แล้วก็ย้ายไปห้องที่สองนะ เพื่อสิให้เป็นสิริมงคล อยู่ดีมีแฮงเนาะ เราไปเบิ่งแม่ช่างปูกระเบื้องอีกก่อนบัดนี้ แดดเนาะเต็มที่เพิ่นภูเพิ่นขึ้นหลังคาสูง ฮ้อน อืมสาวแตวเพิ่นก็นั่ง เอาลูกอยู่สาดเพิ่น <laughs> เกือบรถขวบเลย
ถีบรู้ถีบได้บ่ เออ เก่ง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 
ประมาณเจ็ดโมงปลาย
โอ้มันเป็น
บ่ไล่ไปได้ผม
บ่ไล่ไปไส
โอ้ยพี่น้องเลย้
โอ บ่ไล่ขึ้นเรือ
ไปป้าแล้วบ่
ไปเดินทางปลอดภัย
อ่าโดยสบายดีเด้อ โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
สบายดี
ไปแล้วพี่น้องแต่งโกโก้แล้วบาดนี้
เออ โอ้ ค่อยไปค่อยมาเด้อ
ดำยังใส่ชุดดำ
คือฝนสิตกบ่บ่ไล่
โดยโดย
อ่ะสบายดีสบายดี
ว่าเมียจะสิให้น้ำหนัก
อย่าเลยอย่าเลย
โดย
อ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยไปไป
อ่าแต่งเจ้าไม่ข่อยเด้อขันยาใส่เด้อ
เมียเมียบอกว่าเมียแล้วไง
<laughs> มากอะ บ่พอหามือฉันไปจักคนไปอีกเลย
อืม
มาพอนั่นซื้อกัน
พอมาจอบพ่อนี่เนอะ
ยังบ่ทาเจ้าเห็นเมียเพิ่นไห้บ่
ฮะ บอกว่าหยอกเราซื้อ
โอ้ยมาแต่ละไห้แล้วเหลื่อมตาชุมเจ้า
บอก
เหือเข้าตาแล้วเนาะมันเด็ด
อืม
ไปไวเนาะมื้อนี้เนาะปกติประมาณสามโมงแต่ว่าพ่อเพิ่นไปกับอาจารย์เราจะไปไว
อืมเพื่อ เพื่อไปเนาะ เพราะว่าเพื่อไปเพื่อมาเพราะว่า
เพื่อคันเฮาไปฮอดไวนี่เนาะ
จากนี้ไปหา
เพื่อไปฮอดเฮาไปไวเฮาก็ได้ถ่ายอีกคลิปแต่ว่าถ้าไปค่ำบัดไปเฮาบ่
อืม
อืมแล้วจะ
ได้นอน
อืมก็ค่อยไปค่อยมาเนาะ
ขักปันยังบาดนี้
แม่นมันก็
เออไปโซนรถฝุ่นโซนรถสอง
มามันก็
ถ้าเฮาไป
คนนะ
มันหลายกิโล
ค่ำมันก็ขับยากเนาะ
ประมาณสองร้อยกว่ากิโล
เออปูว่านี่เพิ่นยังบ่ตกเนาะ
แต่ความเป็นลูกลายของตา
สาดลายหนกยุง
ค่ะก็สีใส ลมเย็นๆเนาะตอนนี้
เออเย็นเด้มีแห้งเด้เนาะสาวเตียว
แม่นบ่
ฉันว่าสาวเตียวมีแต่ปลากระดงเนี่ยนี่ยังฮ้อนอยู่
บ้านโคกคือบ้านเฮาเฮ้สิคักบ่
อืม น้องออมสินว่ะ
เออเจ้าไป
ซอยแม่
<laughs>
ใส่เด้อมื้อนี้เด้ออยู่ดินน้ำแม่เด้อ
เรียกเป็นงาน
ลบไปลบมาเบิดมื้อ
ถือว่า ผู้จักมาทำมาหากินเด้นี่
อืม
พอซอยแม่
แม่นความบ่ทา
อืม เนาะสาวบางเนาะ
เด็กน้อยบางคนนี่ก็ แม่นเด็กน้อยบางคนนี่เขาฮอดบ่สน
คำนี้นี่ นี่โป้แล้วโป้วัด
มันยัง มันยังนี่โปะ
เมียบ่ค่ะ
เอ้าดินเกม
โอ้ข่อยนึกว่านิโป้เยี่ยมให้นะ
<laughs> คิดว่ากดยกโป้ให้นะ
เพราะว่าช่วงนี้เนาะ อันนี้คือมา เด็กงานซอยพ่อแม่ เอาน้ำใส่ เอาใส่หลายอย่ามันนั่นเนาะ อย่ามันเหนียวพออ่ะ เหลวพวก ทำให้เนี่ย อันกระซ้ำแตกนะ
ยังบาดนี้เอ้าเอ้าเอ้าหนีแม่แล้ว
ไป ไป บ่เอา เอาเอ็น
เอ๊ะนั่งหลัง
เด็กซอยเวียกเอื้อยบ่
อ่า
ไอ้ที่ตัด
อ้าว
เออ
เล็กน้อยเห็น ว่าไม่ดูนะ
เอา ไอ้กินตับเด็กน้อยว่าซั่นเลยหิวข้าวแล้วจักเที่ยงเลย
ว่าอยากไม่ดู ว่าว่าไม่ด้วยกินดิ
บ่ น้องออมสิน
ว่าเราหิวข้าวแล้วกินตาแล้วเนาะ เลยเนาะ
เนาะ
ไหวดิ
อืม
ข่อยยังแพ็คปูเมื่อย บ่นางมื้อเช้านี้เจ้ากะมา
มาอ่ะกินหินเอาไม่ได้ตัวเอากิน
อยู่หันเด้อขยันเอื้อยกินตับเด้อ
ฮะ
<laughs>
ไปนอนไป ไปไปนอนไป ไปนอน
เอ้ยบ่ถึงใจเพิ่นได้นี่
ไปนอนไป นอนบ้า
<laughs>
นอนบ้า เดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในเนาะ ไปไปนอนไปไปลูก
คักแลคำพูนี่ ถึงเวลาใกล้สินอนแล้วนี่ได้เด็กน้อย
เพราะว่ามันทำเที่ยงเลยเนี่ย
อืมเฮ็ดหยังก็บ่ถึงใจแล้วถึงเวลาเพิ่นจะนอน แต่น้องออมสินหิวข้าวยังอยากกินตับเด็กน้อย
อ่าเย็นเด้เนาะ
บ่ไล่เพิ่นเอาเงินให้ฉันบ่กินนี่ เออ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้
เออหลายปานใดนะ
ผู้ใหญ่ใจะดีครับ เอาขึ้นมาไป โอ้ โดยโดย อืมโดยโดยโดย ดีใจน้ำเนาะ
แม่นดีใจนำ
อ่ามาเนาะ
เพิ่นเห็นอันแม่เจ้าขยันบ่
ทางแม่ทางน้องนี่เรียกว่าเป็นคนขยันหรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
อืม
คือว่าสู่ชีวิต คือว่าเป็นคนที่ อันเนี้ยเพิ่นว่ากตัญญูเด้นี่
อืม
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อแม่
ผู้ใหญ่เพิ่นก็มองเห็นเนาะ กับเอื้อยเพิ่นก็ หาเงินเลี้ยงลูกแน่เนาะ เข้าไปเบิ่งก่อน ก็ยังดีที่น้องออมสินเพิ่นก็ เริ่มสิเป็นสาวแล้ว
ไทยเนาะเพราะว่า
เบิ่งทางที่เบิ่งเองเนาะ เดียว จักอะไรอันยาเฮ็ดอะไรยา แต่ว่าเพิ่นเป็นงานตัวนี้มันก็สิไคแน่เพราะว่าหากินในบ้านเรามันก็ง่ายแน่เนาะแม่เนาะแต่ส่วนหลายถ้าสมมุติเราบ่เป็นงานภาคส่วนนี้นี่อยากลำบากในบ้านเราช่วงนี้เนาะแม่เนาะ คันคือเรามีอ้อยมีมันยังว่าไปก้นอ้อยตัดมันตัดอ้อยตัดหญ้า
มีเนาะ โอ้ย
ถ้าบ่มีงานนี่
มีปลาไหลเนาะมีมาเก็บ
ใช่พะหลาย พูดได้พะหลายพะหลายสิเสร็จยันดาบ่เสร็จทันได้แล้ว
ไม่พอนเลย
ห้องนี้เพิ่นก็มา
บ่ได้อันพักผ่อนเขากินน้ำเนาะ
วัดเทศเรียบร้อยแล้วเนาะนี่คือสิแม่น เส้นที่เพิ่นวัดพี่น้องเอ้ย
เออแต่แถวนี้แหละ
เนาะที่เป็นเส้นดำๆนี่
โอ้ยเอาเลย
เพราะว่าเราสิประมาณแถวนี้ ของยาง
อีกบ่นานก็สิได้ขึ้นเฮือนสาวแตวเนาะ หลังจากที่ ขึ้นเฮือนสาวฝนแล้วก็เฮือนสาวแตวบัดนี้
แท้จริงอันว่าอันนั้นน่ะ เบิ่งเอาได้อวัดหาได้อประสบการณ์
อืมที่เนาะ
ฟังเอาเมียจะบอก
บ่ได้ อืม
อ๋อ เฮาบ่ได้เป็นอันสร้างในปัญหารับจ้างก็บ่ได้เฮ็ด ของตัวเองนำเฮ็ดนำซานเนาะ
เออ
หรือว่าเฮ็ดงานก่อสร้างนี่ก็ถ้าใจบ่มักก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ ต้องเฮ็ดหยังคือกันต้องใจมัก สาวบุญบ่ได้มาบ่มื้อนี้เนาะ
ยังบ่เห็นเพิ่นได้บ่เนี่ย
อืม ยังบ่ทันมาบ่แม่น
ไผ
สาวบุญ
ยัง
อืม
อาจารย์เตรียมให้ทางเพิ่นลมกันไปพี่น้องเนาะ
อืม
ได้ออกไปเจ้า ห่อนบ่
มันอ้าวเนาะ
เหือแตกเหือเตนเนาะ
อืม ช่วงบุญนะคือสิแข็งบ่ได้ตอนนั้นเนาะ
แล้วได้เจ้าจะเผลอไปเหยียบของเพิ่นได้
ลุกลงมาอย่างนี้เด้อ
เออเจ้าอยู่นี่เบิดมื้อแล้วเฮ็ดแทนเพิ่น
ให้ค่อยปูนี่ เบิดมื้อจักสิได้แค่ไหนอยู่บ่
นี่คือบันไดเพิ่น สุกล้อลงเนาะ
อย่างเนาะมุดเขาที่เขาบ่นางบัดนี้
ว่าได้หมดมันถือขึ้นเข้าอะไรมันนั่นคือจัง
เออ อ้าโธ่
กินก่อนคนเลยเนาะ
ตั้งไว้ตั้งดีกว่าจังเนาะ
หมดขั้น
ข้อยเอาเมียนให้ปกติก็บ่
เฮ้ยหมดยังอุ้ยหมดแดง หมดงามบ่เออหมดงามเนาะ เปิดแล้วนางเปิดที่เขาแหละจกของสเตลขึ้นหรือว่าของสเตลอะเนาะ กินแล้ว คันซั่นเป็นแต่กินได้ก็ก่อนที่มันจะกินนี่เจ้าเคาะออกก่อน เปิดฝาเคาะน้ำฝามันออกพร้อม ไปตากแดดไปนะเคาะเคาะตากแดดนะ
อ้าแต่เต็มเข่า โพดโพว่าหมด
กะซั่นเอาเมื่อไม่ได้ถิ่มซื่อๆได้บัด
ตากแดดมันก็สิ
เคาะน้ำตากแดดนะคันว่านั้นมันก็บ่ออก
ย่านแดดอยู่บ่ ท่านบ่ขอออกก่อน
มันสิส่วนอยู่พื้นอยู่เออ มาตอนนี้มาไฟกันมาลองตรงแต่งคือหมากคือหมากเข่งเนาะคือหมากห้าง
ใครอยู่ดอกติบข้าวชาวเตวกับบักใหญ่อยู่ แต่อุ่นใจอยู่ดอกบ่แม่นติบข้าวชาวเตวก็มันขึ้นกินแน่ไปจักอันนี้
หมดบ่ได้ขึ้นเลย
อืมเบิ่งดูค่ะ
บ่ได้ขึ้น
ใครอยู่บัดบ่ขึ้นโอ้นั่นลาบหมู
ยังใส่บ่ได้ขึ้นบัดถ่าย
มันเป็นบูดได้ไปจัก ตอนนี้ทางสาวแต๋วเพิ่นก็ไปกอบลูกเพิ่นนอนเนาะ ยังเหลือแต่รถเพิ่นติดเงงอยู่ โอเคสันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างกสิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาหับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อ พบพ้อกันในคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี